สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหุ้นอเมริกาดีบอกต่อนะครับ วันนี้จะพาทุกคนออกนอกอเมริกากันหน่อยนะครับ มาพูดถึงหุ้นเอเชียกันสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าผู้ติดตามช่องนี้สนใจหุ้นจีนกันบ้างหรือเปล่านะครับ จะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆ และมาพูดถึง ETF จีนนะครับสำหรับคนที่อยากจะลงทุนนอกอเมริกากันบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าการลงทุนในจีนตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับเพื่อน เพราะปัจจุบันเนี่ยจีนมีศักยภาพในการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างสูงนะครับ และจีนเองก็มีตลาดขนาดใหญ่นะครับ มีนวัตกรรมที่ค่อนข้างก้าวหน้านะครับ อย่างรวดเร็ว วันนี้จะพาทุกคนฮะลองมาดูข้อดีและโอกาสในการลงทุนในจีนกันหน่อยนะครับว่าทำไมเราถึงจะต้องมองตลาดนี้นะครับ ทั้งๆที่มันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะแต่มันก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันนะครับ ข้อดีของการลงทุนในประเทศจีนนะเพื่อนๆ อันที่1เลยนะครับ เศรษฐกิจของจีนเนี่ยเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะครับ แม้จะมีชะลอตัวบ้างนะครับ แต่จีนก็ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุดในโลกนะครับ และก็เป็นเบอร์หนึ่งทางฝั่งของเอเชียด้วยนะฮะ หาตัวเทียบยากนะครับ อันที่2ครับ ตลาดบริโภคของจีนเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ จีนมีประชากรมากกว่า 1,400 ล้านคนนะครับ และก็เป็นตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่ที่มีกำลังซื้อค่อนข้างเยอะมหาศาลเลยทีเดียวนะ แค่ทำตลาดในจีนได้เนี่ยก็รวยไม่รู้เรื่องแล้วนะครับเพื่อนๆ แถมจีนเนี่ยยังเป็นผู้นำนะครับด้านเทคโนโลยีด้วยนะฮะ ตอนนี้กำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีระดับโลกนะครับ โดยเฉพาะเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ที่กำลังเป็นกระแสขณะนี้นะครับ รวมถึงพวกพลังงานทดแทนแล้วก็ 5G ด้วยครับ นอกจากนั้นครับจีนยังได้นับนโยบายสนับสนุนจากรัฐบาลด้วยนะครับ และยังมีเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศอีกนะครับ ดังนั้นปัจจัยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยส่งเสริมให้จีนเนี่ย เป็นอะไรที่น่าจับตามองมากเลยนะครับตอนนี้ มาดู ETF ตัวแรกกันหน่อยนะครับที่คัดมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆนะครับ ลองฟังดูก่อนนะครับว่า ETF ตัวไหนเนี่ยแมทช์กับเรานะครับ ก็ค่อยเอาไปทำการบ้านต่อได้นะครับ ETF ตัวแรกนะเพื่อนๆ MCHI นะครับหรือ iShares MSCI China ETF นะครับ กองนี้นะเพื่อนๆก็ ตั้งแต่ต้นปีนะครับทำผลตอบแทนไปได้ประมาณ 18% เนาะแต่กองจีนเนี่ยเนื่องจากว่าราคาเขาไม่ค่อยวิ่งไปไหนไกลนะครับ ในระยะยาวเนี่ยจึงจะเห็นได้ว่านะฮะจีนเนี่ยเพิ่งจะพงกหัวขึ้นมาได้นิดเดียวเองนะครับ จากที่เขาลงไปนะที่ระยะ 10 ปีเองก็ตามนะเนี่ยเพิ่งจะขึ้นมานิดเดียวนะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมานะฮะเนี่ยอยู่ ตีนดอยเลยนะกองนี้นะครับเพื่อนๆมี expense ratio อยู่ที่ 0.59% นะครับและจ่ายปันผล 2 ครั้งต่อ 1 ปีนะครับแล้วก็กองเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ6 billion นะก็ ใครที่กังวลเรื่องสภาพคล่องเนี่ยก็ถือว่าพอจะไว้วางใจได้อยู่นะครับ ทีนี้ลองมาดูการกระจาย sector หน่อยนะครับETF ตัวนี้เนี่ยก็จะ follow นะครับ MSCI China นะเพื่อนๆ ซึ่งจะประกอบไปด้วยหุ้น จีนขนาดใหญ่ขนาดกลางนะครับ ซึ่งครอบคลุมหลากหลายอุตสาหกรรมเลยเนาะทั้ง consumer cyclical นะครับ communication healthcare energy basic material utility อะไรต่างๆเนาะก็ถือว่ากระจายได้ค่อนข้างดีนะครับ โดย Top 10 Holding ก็เป็นยักษ์ใหญ่ที่อยู่ในจีนนะครับเพื่อนๆ อย่าง Tencent นะครับ Alibaba เหมยถวนนะฮะ มี PDD นะครับ มี China Bank นะฮะ มี JD มี Xiaomi มี Ping An นะฮะ ก็ Bank of China ประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของกองนี้เนี่ยก็จะเน้นกระจายนะครับในหุ้นจีนนะครับหลากหลายอุตสาหกรรมเนาะ ดังนั้นใครที่กลัวว่าจะโฟกัสอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งเนี่ยไม่เลยนะครับหุ้นนี้กองนี้กระจายดีมากเลยนะครับ มีสภาพคล่องค่อนข้างสูงนะครับ และที่สำคัญค่าธรรมเนียมเนี่ยไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ ปันผลนะครับก็ได้เกรด B นะฮะ ปันผลยิวอยู่ที่ประมาณ 2.45% นะครับ แล้วก็จ่าย 2 ครั้งต่อปีเนาะอย่างที่เราบอกไปนะครับ 5 year growth rate ก็ 6.11% นะครับดูประวัติการจ่ายเงินปันผลเล็กๆนะฮะ ก็มีขึ้นมีลงนะครับ ไม่ได้เป็น pattern อะไรที่สวยงามมากเท่าไหร่นะฮะ ดังนั้นใครเก็บกองนี้เนี่ยก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าถ้าเราจะเก็บเพื่อวัตถุประสงค์ปันผลเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับกองนี้นะฮะ ต่อไปกองที่2นะครับก็คือ KWEB นะครับหรือว่า KraneShares CSI China Internet นะครับ กองนี้ก็จะเน้นลงทุนในบริษัท อินเทอร์เน็ตของจีนนะเพื่อนๆ เช่น Alibaba Tencent JD Baidu อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีข้อดีในส่วนของการเติบโตที่สูงนะเนื่องจากว่าธุรกิจอินเทอร์เน็ตของจีนเนี่ยมีแนวโน้มเติบโตได้ไวนะครับ แล้วก็รวดเร็วนะครับ แถมบริษัทเหล่านั้นก็ยังเป็นบริษัทชั้นนำของจีนอีกด้วยนะครับ อ่ะ1ปีที่ผ่านมานะครับ 15%นะฮะ5ปีติดลบนะครับ เนื่องจากว่าลงกันทั้งตลาดเลยเนาะตลาดจีนเนี่ย10ปีนะครับเนี่ยก็ลงเช่นเดียวกันครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมายังคงเป็นบวกได้อยู่นะครับ 23.15% นะครับ หุ้นนี้จ่ายปันผล 1 ครั้งต่อปีนะครับ แล้วก็ยิวอยู่ที่ประมาณ 1.48% นะครับ แล้วก็สภาพคล่องนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ 7 billion กว่าๆนะครับ ย่อมเยาลงมากว่ากองเมื่อกี้เนาะกองเมื่อกี้กระจายดีกว่านะครับ แต่ก็ลักษณะการถือก็จะคล้ายๆกันนะก็จะเป็นหุ้นที่ทาง ฝั่งอินเทอร์เน็ตนะครับ ฝั่งเทคโนโลยีเป็นหลักนะ Alibaba Tencent เหมยถวนอะไรพวกนี้นะครับ คล้ายๆกันมี Trip.com ด้วยนะฮะ มี Baidu นะครับ ประมาณนี้เรามาดูปันผลหน่อยนะครับ ได้เกรด C นะครับสำหรับปันผล ก็ไม่น่าจะดีสักเท่าไหร่นะ สำหรับปันผลเนี่ย ไม่ต้องหวังอะไรมากนะครับ จากกองนี้นะครับ เน้นราคาเติบโตดีกว่านะครับ Xtrackers Harvest CSI 300 นะครับ China A Share ETF นะครับ กองนี้ก็จะ follow นะครับดัชนี CSI 300 นะเพื่อนๆ ก็จะประกอบด้วยหุ้น A Share 300 ตัวของบริษัทจีนขนาดใหญ่นะครับ จดทะเบียนอยู่ในตลาดเซี่ยงไฮ้แล้วก็เซินเจิ้นนะเพื่อนๆ ข้อดีของกองนี้เลยนะครับ ก็จะเข้าถึงหุ้น A Share ของจีนนะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ซื้อขายในบริษัทหลักทรัพย์จีนโดยตรงนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนของตลาดจีนได้ดีมากๆนะครับสำหรับกองนี้นะฮะ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ 10% 1 ปี 4% 5 ปีติดลบไปนะครับ 10 ปีนะฮะ แล้วก็ตั้งแต่เข้าตลาดมานะครับ ก็ยังคงเป็นบวกได้อยู่นะครับ ก็มาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนที่ภาครัฐออกมาเนี่ย ก็น่าจะทำให้กองนี้เนี่ยได้อานิสงส์ค่อนข้างดีเลยนะครับ กองนี้มี expense ratio 0.65% นะครับ จ่ายปันผล 1 ครั้งต่อปีนะฮะ มี yield อยู่ที่ประมาณ 2.25 นะครับ แล้วก็ asset เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 billion นะครับ สภาพคล่องก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ มีการกระจาย sector นะครับนำมาด้วย Financial เนาะตามมาด้วย Industrial นะครับ เทคโนโลยี Consumer Defensive นะครับ Healthcare Utility Energy นะครับ นะครับ อันดับที่ 1 เนี่ย เป็นอะไรที่พวกเราไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ อย่างหุ้นทำสุราอันดับ 1 ของจีนนะครับ อย่างหุ้นเหมาไถนะเหมาไถเนี่ยถือสัดส่วนเกือบ 5%เลยนะฮะ แล้วก็มีหุ้นเทคโนโลยีอื่นๆเนาะ มีปิงอันนะครับ มี China Bank นะครับ มี Media Group นะครับ โอ้มี BYD ด้วยนะฮะ เนี่ยมีวูหลิงนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นตัวแทนของ A Share อย่างที่ผมบอกไปเนาะ ประวัติการจ่ายปันผลเกรด C นะฮะ ดิวอยู่ประมาณนี้นะครับ ดูประวัติการจ่ายปันผลหน่อยนะว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ นะฮะ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ประวัติการจ่ายปันผลเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ คาดหวังการเติบโตเนี่ยอะไรได้ค่อนข้างยากครับ เน้น growth ทางด้านราคาจะดีกว่านะครับสำหรับกองนี้ แล้วก็กองสุดท้ายนะสำหรับใครที่ไม่อยากลงจีนแบบโฟกัสนะครับ ก็มีอีกหนึ่งกองมาบอกเล่านะครับ ก็คือ iShares Asia 50 ETF นะครับ กองนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากกองที่พูดมานะฮะ ก็จะเน้นลงทุนในเอเชียเป็นหลักนะครับ แต่ก็ยังคงมีสัดส่วนของจีนอยู่บ้างนะฮะ ซึ่งกองนี้เนี่ย performance ก็ไม่ได้แย่เลยนะเพื่อนๆ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยทำผลตอบแทนไปได้ 26%นะครับ 1 ปีถึง 30%นะฮะ 5 ปี 20%นะครับ 10 ปี 57%นะครับ แล้วก็ตั้งแต่เข้าตลาดมาเกือบ 60%ครับ ก็ถือว่ากองนี้เนี่ยเป็นกองที่ทำผลงานได้ดีกว่ากองจีนทุกกองที่เราพูดมาเมื่อกี้เนาะ ก็เลยเอามาเป็น option หนึ่งนะเผื่อจะมีเพื่อนๆคนไหนอยากจะกระจายไปยังเอเชียนะแต่ไม่อยากโฟกัสจีนจนเกินไปนะครับ ก็จะมีกองนี้เข้ามาตอบโจทย์นะครับ Expense Ratio 0.5% นะครับ กองนี้จ่ายปันผล 2 ครั้งนะครับ มียิวอยู่ที่ประมาณ 1.86 นะครับ แล้วก็ Asset เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.4 billion สภาพคล่องก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ มีการกระจายนะฮะ sector ไปในฝั่งของเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับ ตามมาด้วย Financial Consumer Cyclical นะครับ Communication Industrial นะครับ Energy Basic Material ประมาณนี้นะครับ Top 10 เนี่ยนะฮะเนื่องจากว่ามีไต้หวันแบกนะฮะราคาก็เลย วิ่งดีนะครับ มีไต้หวันแบกนะครับถึง 25%นะครับ ตามมาด้วย Tencent นะครับ มี Samsung นะครับจากเกาหลีนะครับ มี Alibaba มีเหมยถวน มี AIA นะครับ ประกันสุขภาพเนาะที่ชื่อดังบ้านเรานะครับ ก็อยู่ในตลาดของฮ่องกงด้วยนะครับ AIA มี Hon Hai นะครับ มี China Bank นะมี SK นะครับ มีหุ้นชิปนะครับ อย่าง MediaTek ด้วยนะครับ ลงทุนอยู่ที่ประมาณ 2%นะครับ ใครอยากเก็บชิปทางฝั่งจีนนะครับ กองนี้ก็ถือ MediaTek อยู่ด้วยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ สำหรับประวัติการจ่ายเงินปันผล A ลบนะฮะแสดงว่าค่อนข้างดีนะครับ Dividend Growth 3 ปีนะครับดูประวัติหน่อยนะครับ ก็ถือว่า ถึงแม้ว่าจะไม่สม่ำเสมอนะครับ แต่ก็จ่ายปันผลตลอดนะครับ ในทุกๆ ปีเนี่ยจะจ่าย 2 ครั้งนะครับเนี่ยก็เห็นว่า ถึงแม้ว่าจะไม่มั่นคงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นโบนัสไปแล้วกันนะครับทุกคน ข้อควรพิจารณาก่อนจะลงทุนนะเพื่อนๆ อย่างที่บอกนะว่ากองจีนหรือว่ากองทางฝั่งเอเชียที่หนักจีนเนี่ยมักจะมีความเสี่ยงทางด้านของนโยบายการเมืองเข้ามาเกี่ยวเสมอนะครับ ทั้งนโยบายของรัฐบาลจีนเองก็ตามนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งอเมริกาเนี่ยเขาจ้องจะแบนจีนอยู่แล้วนะครับ รวมถึงเขามีการกีดกันทางการค้าเนาะห้ามส่งสินค้าให้จีน จีนก็จะ โต้กลับโดยการนู่นนี่นั่นนะครับ เกิดเป็นสงครามทางการค้าเกิดขึ้นนะ อันนี้เป็นความเสี่ยงหลักเลยนะ ที่เพื่อนๆเข้าไปลงทุนแล้วเพื่อนๆจะต้อง take ความเสี่ยงตรงนี้นะครับ ไม่ให้มีมากจนเกินไป จนหนักพอร์ตจนเกินไปนะครับ ก็ต้องเทียบกันอย่างนี้นะเพื่อนๆ การลงทุนในอเมริกาเนี่ยได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับ ตลาดอเมริกาเนี่ยวิ่งดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่จีนเนี่ยอย่างที่เขาบอกนะว่าเราก็ต้องรอนะครับว่าวันที่ มังกรของจีนเนี่ยจะพังงาดมาวันไหนนะครับ เมื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยการลงทุนในจีนในตอนนี้เนี่ย PE ตลาดจีนถูกกว่า PE ตลาดอเมริกาเยอะมากๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้เพื่อนๆเอาไปทำการบ้านต่อด้วยเนาะ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ